สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกวรรณโพทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ขอนำเสนอการสร้างองค์ความรู้ทางทะเล และมหาสมุทรสู่การเรียนการสอนค่ะ ป่าชายเลน ไม่ใช่แค่ต้นไม้ริมทะเล แต่คือบ้านของชีวิตนับพัน เป็นกำแพงธรรมชาติ และเป็นทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงเราทุกคน รู้ไหมทำไมครูถึงพาเธอสองคนมาที่นี่
เพราะมันร่มรื่นดีมั้งครับครู
หรือเพราะที่นี่คือป่าชายเลน
ใช่แล้วพิมพ์ แล้วรู้ไหมว่าป่าชายเลนมีความสำคัญยังไง ป่าชายเลนคือรั้วแรกของทะเลไทย ช่วยกันคลื่น ชะลอการกัดเซาะชายฝั่ง เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ เป็นแหล่งซึมซับคาร์บอน และยังสร้างรายได้จากประมงพื้นบ้าน
ไม่คิดเลยว่าต้นไม้โกงกางเหล่านี้จะมีประโยชน์มากขนาดนี้
แต่หลายปีที่ขาดมา ป่าชายเลนของเพชรบุรีลดลง เพราะมนุษย์ถางป่าไปทำบ่อกุ้ง สร้างถนน หรือทิ้งขยะลงทะเล
แล้วถ้าไม่มีป่าชายเลนเลย จะเกิดอะไรขึ้นครับ
คลื่นจะพังชายฝั่ง ความหลากหลายทางชีวภาพจะหายไป ชาวประมงจะขาดรายได้ ประเทศจะสูญเสียมูลค่าทางทะเลมหาศาล
เราจะช่วยกันรักษาป่าชายเลนได้ยังไงคะ
เริ่มง่ายๆ จากการไม่ทิ้งขยะ ร่วมกิจกรรมปลูกป่า และที่สำคัญคือ เรียนรู้และส่งต่อความรู้ให้คนอื่นๆ
ต่อไปผมจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเล่าเรื่องของป่าชายเลนครับ
และเราจะช่วยกันรักษาสมบัติของเพชรบุรีไว้ให้ยั่งยืน
ดีมากจ้า นี่แหละคือสิ่งที่ครูต้องการ ให้พวกเรานำความรู้ไปปฏิบัติ และถ่ายทอดสู่คนอื่นๆ ถึงจะเรียกว่าองค์ความรู้ที่แท้จริง ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่สำคัญของทะเล เป็นกำแพงของแผ่นดิน ชาวเพชรบุรีควร ร่วมกันอนุรักษ์เพื่ออนาคตของลูกหลานเราและประเทศชาติ